คุยจัดฟันไลฟ์นะคะ กับหมอค่ะ ทันตแพทย์หญิงนันทพรสายศรีหยุดนะคะ วันที่คนไข้มาติดเครื่องมือครั้งแรกนะคะ หมอแนะนำสามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งคือให้คนไข้นะคะ เตรียมเลือกสียางไว้ในใจก่อนเลยค่ะ ไม่ถึงขั้นจะต้องเป็นฉันจะเอาเบอร์หนึ่งหรือฉันจะเอาเบอร์สี่สิบ เบอร์สามสิบห้า ไม่ถึงขั้นต้องระบุเบอร์ได้นะคะ เพียงแต่ว่าคนไข้จะต้องเลือกสียางจัดฟันคร่าวๆที่คนไข้อยากได้ก่อน เช่น อยากได้สีฟ้า อยากได้สีชมพู หรือว่าอยากจะได้เป็นสีเข้มสีอ่อน ให้เลือกกำหนดสีคร่าวๆมาไว้ในใจเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะ ให้คนไข้พกแปรงสีฟันนะคะ มาแปรงฟันที่คลินิกก่อนเข้าห้องติดเครื่องมือค่ะ ไม่แนะนำให้คนไข้แปรงมาจากที่บ้านนะคะ คือฟันเนี่ยมันจะต้องสะอาดก่อน มันถึงจะติดเครื่องมือแล้วแน่นไม่หลุดง่าย ถ้าสมมุติว่าฟันคนไข้มีพลาคหรือคราบเศษอาหาร แล้วเราติดเครื่องมือไปเนี่ยมันจะทำให้ติดแล้วหลุดง่ายนะคะ แนะนำพกแปรงสีฟันนะคะ มาแปรงฟันที่คลินิกก่อนเข้าห้องค่ะ ข้อที่สามข้อสุดท้ายนะคะ แนะนำให้ทานอาหารมาแต่พอเหมาะ อย่าอด แต่ก็อย่าทานมาเยอะจนเกินไปนะคะ ถ้าคนไข้อดอาหารมานะคะ คนไข้หลังจากจัดฟันติดเครื่องมือแล้ว คนไข้จะรู้สึกหิวมากนะคะ ไม่สบายตัว แต่ว่าก็จะไม่ให้กินมาจนอิ่มจนเกินไป เนื่องจากติดเครื่องมือนะคะ เวลานอนติดเครื่องมือเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีแล้วแต่เคส ถ้าเรานอนนานๆแล้วเราอิ่มอะค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกอึดอัด บางคนก็จุก บางคนอาจจะรู้สึกอยากอาเจียนนะคะ เพราะฉะนั้นทานมาแต่พอเหมาะนะคะ รองท้องมาแต่พอเหมาะ ไม่น้อยเกินไป แต่ก็อย่าทานมาเยอะจนเกินไป สามข้อที่หมอบอกไปนะคะ เลือกสียางมาล่วงหน้าก่อนนะคะ เตรียมแปรงสีฟันมาแปรงฟันที่คลินิก แล้วก็ทานอาหารมาแต่พอดีนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่คนไข้ต้องเตรียมตัวมาก่อน ในวันที่คนไข้จะต้องมาติดเครื่องมือนะคะ